สวัสดีครับ วันนี้ผม Beauty MG We Love Film Camera นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ กล้องฟิล์มนะครับ วันนี้เป็นกล้องวินเทจอีกแล้วนะครับ โอเค กล้องตัวนี้นะครับก็คือกล้อง Canon Canonet QL19 นะครับ ตัวนี้นี่อายุของมันก็น่าจะประมาณ 50 กว่าปีมาแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่เกิดเลย อายุตอนนี้ผมก็ 24 นะครับให้ดูสภาพตัวกล้องก่อนนะครับ สภาพนี่ข้างบนนี่โอเคมากครับ มีรอยแค่ตรงที่ก้านกรอฟิล์มเนี่ยมันข่วนเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างล่างมันจะมีรอยเนี่ยนะครับ เหมือนกับสนิมขึ้นหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยสนิมขึ้น 2 จุดนะครับ แต่ว่ามันก็นิดเดียวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะหาสีมาแต้มเพ้นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็หายากอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูเลนส์นะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยก็ติดเลนส์ SE นะครับ 45 มิล f 1.9 f ประมาณนี้เนี่ยถ่ายหน้าชัดหลังละลายสวยเลยนะครับ f กว้างมากให้ดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง โอเค แล้วเดี๋ยวจะให้ดูห้องฟิล์มนะครับเปิดให้ดูเลย ตรงนี้เป็นที่สำหรับใส่กลักฟิล์มนะครับ ก็ยกก้านกรอฟิล์มขึ้นแล้วก็ใส่ แล้วก็ดึงหางฟิล์มพาดมาตรงหนามเตยสีขาวเนี่ยนะครับแล้วก็พาดมาตรงเส้นสีส้มตรงนี้ขีดสีส้มพาดไว้นะครับ แล้วก็เราไม่ต้องขึ้นฟิล์มนะครับ เราก็ปิดแผ่นอันนี้ทับลงมาโดยการปิดฝานะครับ ปิดอันนี้แล้วแผ่นนี้มันจะทับหางฟิล์ม เราก็ขึ้นฟิล์มนะครับ ขึ้นไปสักนิดนึงให้มันดึงเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นไป ขึ้นฟิล์มถ่ายไปนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าอะไรบ้าง อันนี้เป็นก้านกรอฟิล์มนะครับ อันนี้เป็น cold shoe มันจะต่างจาก hot shoe ตรงที่ว่า hot shoe เนี่ยมันจะมีขั้วสำหรับ sync กับแฟลชนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีขั้วไฟฟ้าที่ sync กับแฟลชมันก็เลยเรียกว่า cold shoe นะครับและอันนี้ก็จะเป็นก้านขึ้นฟิล์มนะครับ ขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้ อันนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ ก็กดถ่ายนะครับ และอันนี้ก็ viewfinder ข้างใน viewfinder มันก็จะมีสี่เหลี่ยม จางๆนะครับตรงกลาง ซึ่งไอ้สี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวไว้สำหรับโฟกัส rangefinder เนี่ยมันจะโฟกัส โดยการ หมุนนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมันซ้อนกันสมมติว่าถ่ายคนนะครับ แล้วคนเนี่ยเวลาดูในสี่เหลี่ยม ตรงกลางเนี่ยมันแยกเป็น2คนเราก็ต้องโฟกัสจนกระทั่ง แนบเป็นคนเดียวนะครับ แล้วเราถึงจะถ่ายได้มันถึงจะชัดถ้า ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ หรือมัน เยื้องกันอะไรเงี้ยมันจะเบลอนะครับ อันนี้เป็นวิธีการโฟกัสแบบ rangefinder แล้วเดี๋ยวให้ดูใน viewfinder ต่อนะครับ ข้างบนของ viewfinder เนี่ยเป็นสเกลของ f-stop ที่กล้องคำนวณได้นะครับ แต่ว่าต้องหมุนไปที่ auto กล้องตัวนี้เนี่ยระบบวัดแสงมัน ทำงานตามสภาพแสงนะครับ แต่ว่าผม ไม่ชัวร์นะครับว่ามันตรงหรือเปล่า เอาเป็นว่าวัดแสงเนี่ยผมตีเสียเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างบนสเกลของ f-stop เนี่ยมันก็จะมีเข็มนะครับ เข็มเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาตามสภาพแสงที่ เราอยู่นะครับ เราอยู่ ที่ที่แสงเยอะ F มันก็จะแคบ เข็มมันก็จะวิ่งไปทางซ้าย ถ้าอยู่ในที่มืดๆ เข็มมันก็จะวิ่งไปทางขวา นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเปิดฝาหลังนะครับ ก็ดันลงมาอย่างเงี้ย ฝามันก็จะเปิดออกนะครับ โอเค ตัวนี้ไอตัว ฟองน้ำบุกันแสงเดิมเนี่ยมันเสื่อมหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยบุกันแสงใหม่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บุ โดยใช้ ฟองน้ำนะครับ ผมใช้วิธีการบุด้วยไหมพรมแทนนะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้ง ลิงก์การบุห้องฟิล์มด้วยไหมพรมไว้ ใต้คลิปนะครับ พอดีผมต้องให้เครดิตด้วยนะครับ ว่าเอามาจากไหนยังไง แล้วก็ปิด อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ใต้ตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ถ่านนะครับ เวลาเราจะเปิดเนี่ย เราใช้เหรียญบาทไข หรือว่าจะใช้เล็บจิกลงไปแล้วก็หมุนเอาก็ได้นะครับ นี่หมุนอย่างนี้ โอเค กล้องตัวนี้เนี่ยจะใช้ถ่าน PX 625นะครับ ก้อนเดียว หรือว่าเราจะใช้ถ่านเป็นถ่าน LR44 ก้อนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า LR44 เนี่ย ไฟมันจะอยู่ที่ 1.5 นะครับ แต่ว่า PX 625 เนี่ยจะอยู่ที่ 1.3 นะครับ หรือไม่แน่ใจผมอาจจะใช้ LR44 ใส่ก็ได้ว่าแสงมันก็เลย เหมือนกับไม่ค่อย ไม่ค่อยชัวร์ว่าตรงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตีว่าแสงเป็นเสียไปก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกดเวลาถ่ายหมด เพื่อที่จะกรอฟิล์มเข้ากลักนะครับ แล้วให้ดูข้างหน้าบ้างอันนี้ QL QL นี่คือเป็นสัญลักษณ์ชื่อรุ่นของมันนะครับก็คือ Quick Load ก็อย่างที่บอกนะครับว่าใส่ฟิล์มแล้วปิด ฝานะครับคือดึงหางฟิล์มไปตามจุดที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับว่าขีดสีส้มแล้วก็ ค่อยๆแง้ม ไอตัวฝาปิดเนี่ย ให้แผ่นเนี่ยมันทับ หางฟิล์มแล้วเราก็ดึงเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ทำขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะครับไม่ให้มีปัญหาเรื่องของฟิล์มหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ตรงนี้เป็น ขั้วสำหรับเสียบแฟลชนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นขั้วสำหรับเสียบแฟลช อันนี้เป็นแค่ขาสำหรับเสียบเฉยๆนะครับเขาเรียกว่า cold shoe เพราะว่ามันไม่มีขั้วไฟฟ้า โอเคแล้วมาดูตรงนี้บ้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับ shutter speed นะครับ บางทีเนี่ยเราหมุนมาที่15อย่างเงี้ยแล้วมันหมุนต่อไม่ได้นะครับเราก็ต้องกด ปุ่มอันนี้ลงไปนะครับเนี่ยปุ่มอันนี้นะฮะกดลงไปแล้วก็หมุน ไปที่ speed ต่ำกว่านี้ได้นะครับแล้วพอถึง1เนี่ย มันหมุนไม่ได้ละก็ต้องกดปุ่มเนี่ย ค้างไว้อีกทีหนึ่งนะครับ กดค้างอีกทีหนึ่ง โอเคมันโฟกัสช้ามันก็จะ ไม่ชัดเนาะ โอเค เริ่มชัดขึ้นละ นี่นะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้แล้ว ถ้าไม่กด ถ้าไม่กด เนี่ยนะครับหมุนไม่ได้ต้องกดค้างเนี่ยแล้วถึงจะหมุนไปที่ชัตเตอร์ B ได้ ถ้าหมุนกลับมาเนี่ยไม่ต้องกดปุ่มอะไรครับหมุนได้เลย อันนี้ผมหมุนมาที่15แล้วมันหมุนไม่ได้มันขึ้นอยู่กับ ISO ที่ใช้ด้วยนะครับ อันนี้ ISO อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอันนี้อยู่ที่ เท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ โฟกัสช้ามาก โอเค งั้นเดี๋ยวผมดูเอง 800 เนาะมันตั้ง ISO ได้ตั้งแต่ 25 ถึง 800 นะครับถ้าผมดัน ISO ตรงนี้ลงมาวิธีการตั้งเนี่ยก็เอาเล็บ จิกนะครับจิกไอ้ก้านเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเลื่อน แล้วพอเราปล่อยปั๊บ มันก็จะล็อกแล้วมันจะหมุนไม่ได้ละก็คือ ต้องใช้วิธีเอาเล็บจิกนะครับ แล้วเดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้มันถึง 15 ที่ ISO 800 เนาะ เมื่อกี้ผมตั้งไปที่ 200 เนี่ย พอลงมาถึง 200 เนี่ย ISO ดันลงมาเนี่ย อันนี้มันอยู่ที่ 4 แล้วมันหมุนต่อไม่ได้นะครับ ก็ต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้แล้วถึงหมุนต่อ 2 1 1 หมุนไม่ได้ก็กดอีก แล้วก็หมุนไปที่ชัตเตอร์ B นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้ตั้ง f stop นะครับ โอเค เวลาอัดจะไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกัน part 2ครับ